สวัสดีครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าปัจจุบันนี้เป็นช่วงของการระบาดของเชื้อไวรัส โคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ อาละวาดไปทั่วโลกและก็ในประเทศไทยด้วยนะครับ เราต้องระวังรักษาสุขภาพอนามัยกันให้ดีนะครับ ตามที่ทางรัฐบาลได้ประกาศ ให้เราป้องกันนะครับ เพราะว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงนะครับ ก็ในส่วนของทาง ผมนายทวีศักดิ์ หงษ์ทอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการนะครับ เราก็มีความห่วงใยนะครับ ทุกท่านให้ มารอดพ้นจากโรคภัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ เราต้องสู้กันไปให้ได้นะครับ และเนื่องใน โอกาสวันขึ้นปีใหม่ นี้นะครับ ผมก็จะขออวยพรให้ท่านนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แต่ละท่านนับถือนะครับ ขอให้คุ้มครองให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญห่างไกลโรคภัยต่างๆนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่างตามที่ปรารถนากันนะครับ ขอบคุณครับ